ขัดอยู่เนาะ ขอบใจเด้อผู้ที่แกล้ง
เป็นไงนะ
ส่วนน่ะแม่นกระดูกมันที่เฮาเอาขึ้นหิงขึ้น และส่วนนี้นี่มีแต่ซีนสองหิง งามเนื้อหมูป่าน้ำหนักหาหกสิบกิโล เอาสบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำๆนะ
เฮ็ดอยู่เที่ยง
หลังจากกินหนังกรอบงานเฮากะสิ
ที จิกไปจิกมา
แบ่งหน้าที่กัน นี่แหละช้ำแหละเนื้อหมูป่าน้ำหนักประมาณหกสิบโลมักสามศอก
เดินห้างแน่
ที่หัวหน้าทีมงานเฮาได้ แต่ก็สิ
นี่แหละพญาจอยแหละยิ่ง
เอาขึ้นห้าง
บ่
ส่วนที่กระดูกส่วนทีมงานเฮา
นี่แหละพญาจอย
เพิ่น สำแหละแยกชิ้นส่วนเนื้อและในพานเองนี่สิมา คั่วเครื่องในใต้ท้องมันนะนี่ พวกปอดพวกตับมัน โอ้
อืมไม่ตัวอยู่ไกล
ฮะเอาไม้ต้นน้ำบ่ไก่
คนที่ทดลอง กายมันก็ได้
เลยเราแล้วทดลองแล้ว
โอ้ย
อืม
มองมองแป๊กเอา แป๊กนะคอยเอาขางเขานะ คอยค้างคอยแมน
ทุกเลยได้อะ
เอาหนังมันกรอบๆนิดนึง
จะหา เชือกมามัดแล้วบัด
เอาหนังมันเด้อ เอาย่ำเอาย่ำซักลง
เอาแล้วหาวเลยเด้อบัด
นอนทานแล้วนะสะพอย
นั่งทองเข่งนั่งตาปัญญา เออ
มีอยู่ผู้ที่มาจับตัวนี้ก็ห้องโอ้ย เป็นอะไรมากแปรดีนะ
โอ้ พอดีเนาะ
พอดีหลายคนนี่สองคนนี่
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
เอา
มันขาด
เอาลงเลย
เพราะแบบว่ายัง
นี่น้ำมันเย็นนี่ซ้ำกูกลัวตัวเย็น
เอาสี่ลงไปแล้วนะ
เอามัดกันสิก็น่าจะมัด
อ่ามือยังซุ่มเย็นอยู่นี่
อืม
พังนี่
บอก
เออ
แจกเอาหม้อเลย
เอาใส่น้ำกรดให้มันเรือมัน
ไป
วิธีซ่องผิดยัง
คันเข้ามาเนี่ยนี่เบิ้ง เอาทั้งน้ำก้อนตัวจริงโลดมา
เออ
ทั้งแดง
ของแดงของเขียวแดงกับนี่ครับบ่ได้เอาเข็มเป็นน้ำใหญ่โพด
บ่แบบหน่อยก็มีอ่ะต้นนั้นเนาะ ไม่ค่อยมีอีกสองอัน
มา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 มัด
เต็มเด้อไหมครับ
ไม่เต็มหรอก เอามันถอดหนึ่งเที่ยวพี่นี่เลยพี่ สองนี้ ลงนี่ทางนี้
นี่ดิ
อืม
เออมันมันต้องล้างขึ้นเลย
อะไรอีก
เอ้ยลงลง
เดี๋ยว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 
ปอดมันดิ
บ่เอาบ่เอาปอดตบกินหลด
บอปอปลาไปต้ม เอาน้ำมันต้องบาท
ตัวนี้
เอาลง
มันมีดอก ขาขางมันเออ
เนี่ย อ๋อเปิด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 กระสอบเปิดกระสอบ
ลงใส่ อันนี้สินฉันเป็นเอาลงเออ
โอ้ยที่ได้น้ำแข็งมันเป็นหนามเบิดเนาะ
เอาเลยเร็วเลยจ้ะ ของคางมัน
โอ้เอาเอา
ลงคางนี่ก็ได้เต็งลงหลดลงหมด โทษแต่มัน
ทำไมกันนะเนี่ยอ่ะ
ลองไข่อัด
พัดได้พัด พัดนี่เขาลง พัดไว้
เอากังสำเร็จเช็ดสินพอได้ชนพ้นทุกคน มันก็บ่แห้งดอกพอดี ตกพอดีมุนมัดซื่อๆนะถ้าว่าตกแห้งก็บ่ว่า พอได้จับป้าขึ้นป้ามันเงาะ
เอา
ยิงเพื่อนนี่ข้านเยี่ยงเขาไปยิง
มันจะบอกแน่นี่เลย เปิดไฟก่อนเนาะ
อืม บ่ แต่ว่าขอบ่ขอบ่นำตัวสองตัวหั่นขอยมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
นี่คนละภาคนี่อุ้มน้อยๆหนึ่ง
อืม
มันอยู่ไหนบ้านน่ะซองบ่เห็น
โอ้ยเนาะ
สองคน
มันมีกำลังกายบ่จัก
เดี๋ยวแต่พรอดบ่ได้
ว่าสิยิงแล้ว
ปาดก่อน
เป็นแนวใด
แน่ใส่นี่บัดทั้งท้องมันบ่ปวด ตดออกบัดนี้ก็ไป
โอ้ คือเขาเอาบัดสิเป็นพญาผันปวดท้องขี่
อืม นั่นแหละจังว่า
เออ
กำลังสิยิงเออปุ๊เอ้ย ห่วยมันสิอยู่บ่
เว้าจังหนึ่งก็คือว่าบุญมีแต่กำบังซะบุญนั้นมีแต่กำเหมือนมันบัง
นั่นแหละจังว่า เออ
แมนกำ
กำใหญ่กว่าบุญ
ตดบัง
โอ้ยเนาะเอาโอกาสหัน มีหลายเทื่ออยู่ดอกโอกาสดี บ่ได้มีครั้งเดียวแต่ว่าโอกาสดีนี่พันปีนี่มีเทื่อหนึ่งได้
แต่ชื่อว่าเป็นลา
มองกับตุ้มอาจจะไกลห้อง
ผู้ข้างหน้าพุ่นบักงามๆเลย เจินเทินอยู่สำนักลาสองจิต
พอแล้ว
สองอันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปที่ใต้ท่านนะ
เห็ดพอได้ใส่กระดูกเฮา ส่วนเนื้อเฮาเอาเข้าแก๊สนี่ หนาวว่าพานทอง
เอาแหนะ
หนาวเนาะ
แม่นกระดูกเฮาตีกระดูกหมู
อืม
ไปหาไปถือน้ำมาอันหนึ่ง
ตี
เอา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 ได้แล้ว
กายเป็นอันนี้กาย
เอาโอเค
เอาหลังจากฝนหยุดแล้ว เฮาก็สิลองไปลองนั่งเบิ่งห่างทุกคน แต่พานเฮียงเพิ่นก็ไปแล้วแหละเพิ่นก็เห็นต้นหมากไม้แต่ว่าเฮาก็เห็น แต่บ่ฮู้สิเป็นจังไดเพราะว่าฝนมันตก เฮาสิลองนั่งเบิ่ง เพื่อว่า มันเข้านะ ไป นั่งกับพานทองนี่แหละคนละต้น กูเช็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน คือพานทองมันก็อยู่ต้นเท่านะ กับบ่ใกล้กัน มันนี้ในบ้านก็สิปิดไฟก่อนทุกคน เมื่อยๆ เอา ฝนก็ตกมาอะไรเราเลยจะเป็นต้อง ลงจากหางทุกคนนี่ มาสู่ผ้าทอกแล้ว โอ้ยตอนนี้ครับสามโมงกว่าเลย
หมกเหรอ
สามโมงกว่า
โอ้ แป้ง
ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน นายพรานเองก็สิขอโต พักผ่อนจักชั่วโมงหนึ่งนะเพราะว่ามันก็สิแจ้งแล้วแหละ เอา หลังจากตื่นแต่เช้าแล้วก็ทีมงานเฮาก็กาเกียม ย้ายทับผู้และเมื่ออยู่เถียงหน้าหน่อยเฮา อยู่นี่นี่บ่ไหวละฝนมันตกนี่ ก็บ่ถึงกับว่าแห้ง ตกพ่อไปใช้มาใช้ยากแล้วก็ทีมงานเฮาก็เลยย้ายเมื่อตามแต่จริงหันว่า สิย้ายแหละก็เลยรอพังเบิ่งเพราะว่าในแถวนี้นี่ เนื้อมันเดือดหมอกบกยังหลายนะ อยู่กะ บ่ได้ไปดอกคืนนี่ก็ไปคราวเดียวแล้วก็พ้นกระทืนลงมาบัดนี้ เฮาเลยจำเป็นต้องย้าย ทีมงานเฮาก็ไปนำแล้วก็มีเพิ่นย่างไป ยังแต่ นายพรานแล้วก็พรานเฮียง พรานทองพ่อใหญ่จอย
ให้เอาใหม่
สิเอารถไป ไปบัดนี้ เดินทางเพื่อสิฮอด จุดหมายปลายทางเฮา เปลี่ยนโชเฟอร์ คือพรานเฮียงเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นเป็นไข้ ไข้หวัดดอก นายพรานก็เลยขับเอง ครับก็โอ้ยโพดว่าน่ายากนะเพราะว่ามันเป็นโบเล่หา ขย้อนสิคือพรานเฮียงครับขึ้นหัวผู้แห่งอู้ ความลำบากบ่ให้เว้า
ถอยก่อน พอ อึ๊บโห บ่ไปหนาเลย มันเหมือนทุกคนเอ้ย ติดแล้วรถติดแล้ว ทิ้งน้ำบ่ขึ้นนะ พ่อพ่อพ่อ มันเหมือน
ถือว่าฮอดเทียงหน้าเฮาแหละทุกคน โอ้ย เพื่อสิฮอดนี่ ขับรถนี่โคตรว่าเมื่อย ตามแต่จริงอันสาเหตุที่เฮ็ดให้เมื่อยหั่นคือบ่เลหานะ แลเฮามันขึ้นต่อขึ้นหยังแหละ มันวิเดี๋ยวโอ้ย แขนนี่พ่ออยากลาวไปพุ่น จนเว้าง่ายๆคือจนพานเฮี้ยงไข่เลย เพราะว่ามัน โบเลหามันแห้งเด้มันเป็นโบเลแลน โอ้กินข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเนาะ
กินข้าวเป็นเป็นข้าวแรง
อืม นี่แหละชีวิตของการเดินป่า
กินแกงหมดหน่อยเนาะอยู่เนาะ ขอบใจเด้อผู้ที่แกง
เฮ็ดไงนะ เดี๋ยว แดกตอน
อืม นี่เจ้าเคยบ่ป้าจะเกิดปลาแดกหมูนี่
ไม่พายเฮาบ่หลายเนาะ
ลายอยู่เถอะ
อืม
ไม่พาย เอามาในพานทอง เอาในพานทองเอาตัวเนี้ยก็ได้ มามากินข้าวน้ำกัน มาเด้อมาเด้อกำลังลงมือหนึ่ง
อืมจริง
แซ่บมันคนเห็ด
แซ่บน้ำเพื่อเห็ดแล้ว
เนาะ
ว่าแล้วสิแซ่บน้ำหนุก แม่นนะ
ผมมักมะเขือเกลือหอมแกง
ทำมันบางได้นะง่ายก็ตามผมเป็นยังเขาจะวันบางได้
ก็แต่บาง
อืม หักเข้านี่ว่าคำเฮ็ดเป็นขามันจะเบิดบ่ เบิดกระดูกเก็บไว้เนาะ
เฮ็ดก็เออ
เบิด
มา
เฮ็ดแบบเป็นม่านใหญ่ๆบ่
อืม
นะเป๊ะๆนะ
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะๆบางๆนะให้กล้อง เออ
บ่เฮ็ดเป็นเส้น
บ่
ต่างแต่ว่าเฮ็ดแปะๆบาง
แป้งบางซ้ำสี่ซ้ำสี่นิ้วนี่
ก็ยังหลายอยู่แต่ว่าเขา โอ้ยบ่มาดอก
มาแต่เขากิน
มองมันบ่ได้
มาให้กินยังทานเหมาะ
ล้างก้อนมีดเบิ่งมือสิล้าง
ๆ
ไปล้างก้อนมีด
มาแต่สิบเอ็ด
นี่บ่
เออ
ว่ามันจะเอาข้าวเจ้าบ่
จังหวะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่นเขาที่
แล้วทงย่างมันมีข้าวเจ้า
เออ
โอ้ย
นั่นแหละ เรียกว่ามาหมดรถมันว่าด้วยก็ใส่
แม่ตัวอ้ายอยู่นี่เอามาอ่ะ
สมมติแต่ว่าแข่งก็เขามาแต่สิบเอ็ดโมงก็คือ
บ่ได้จังหุงยามันจังหุงไหม
โอ้ยก็แม่นแล้วซะ
เอาก็ได้ เห็ดตัวนี้มันเข้าเลยทานเหมาะ
แม่นแล้ว
นี่มันแต่แต่หัวที่สองคิดว่ามันจะอ่อนแข้ง
เออหาเฮ็ดคือหม้อกล้องเฮ็ดครับ
ดูว่าเขาเจ้ามาเรื่องเดียวมาโลด
ก็ได้
เออเออคือเจ้าก็ได้หม้อเฮ็ดบางๆนั่นน่ะ
คอย
บางบ่บ้องมอง เออจะเฮ็ดบางๆมาแล้วก็ให้ไอ้กล้องจะเป็นคนซอยแต่ที่จริงเฮ็ดแบบมอกล้องนี่
บานเฮาสิแบ่งสิยังกันมันง่าย
เออเฮ็ดแบบมอกล้องนี่แซะคัก
สีมันตัด
เออแบบนี้นี่
อืม
จะแลบางๆให้ไอ้กล้องเจ้าก็ได้
เอาจะไปด่างจะไปด่างนี่เราจะเป็นคนเฮ็ดเองจะในสีมันจะไปตัวที่ด้วย
แม่มันสิเลือกกันเลย
เออ
นี่เอาน้ำใส่นี่มาตักน้ำใส่นี่มานี่น้องนี่นี่นี่นะตักน้ำใส่คุนี่นี่นะ
เอา
สะ
เจ้ามันมีข้าวเจ้านี่
เพราะว่ามันมันอยู่ที่
ล้างสะอาด
เอาสีมันงามจะได้อย่างเฮาเฮ็ด
ข้างล่างบ่สะอาดมันสิสมสิมันสิอันนั้น
เฮ็ดบ่ถือจังหวะมัน
นี่
สมอง
เฮาอยู่ที่เฮาเอาขามันออกเฮาตัดชั้นเนี่ยมันบ่งาม ตาเฮาเอาตามอันนั้นแบบอันไงเห็นเนาะปานทองครับ
เก็บเป็นตอน
เออ
ชิ้นคุ้มหมอซะ
ล้างให้ดีล้าง
เออล่างเออเกลือเกลือเป็นนัวดีๆ
มันจังสิเฮาจังสิว่างได้
เกลือเกลือเป็นนัวดีๆห้องคืนบัด
เอานี่แหละมันจะเข้า
ฮะ เออไปเอาเอาน้อยหนึ่ง
มันง่ายได้อย่างนี้บ่เห็น
บาลจิแก้สลดมาดอก บาลชายปงมอกไปแก้เอา เอาแต่ซ้ำพอได้ประดังก่อน เออ
สัวน้ำบ่
หึ
รถสัวใช่บ่
อืม
อิหยัง
รถดีหั่นนะ
อ๋อ
ใส่ก็ได้ตัวนั้นบ่เป็นหยัง ใส่รถ
มันพอกระเทิน
คือมันสิบ่พอเนาะ
โอ้ยขอว่าในพานเลยจะจะจกอะไรทางน้ำแข็งว่างบนมีดหั่น
มันมีดวงหนึ่งในผ้าใหญ่บ่เอามาเห็นบ่
อิหยัง
ฮะ
ไฟเห็นบ่
เนื้อในทางหั่นจะก็ล่างทางน้ำแข็งหั่นโด
เอาแป้นไหน เออ
มามันสั่น
เออ เออเอาใส่กระสอบออกเออตั้งไว้หั่นโด
ให้มันสิเด็ดหนักเนาะ
โอ้ยนั่น แล้วก็เอาทางอันนี้ไปตักเอาน้ำมาล้าง ใส่กระแสน้ำเกลือโลเอาน้ำเกลือใส่หั่นโด
ตายเฮ็ดคือนี่ก็แล้วเรื่องเนาะ
บ่อีกแล้วมันสิมีมันละ
โอ้ยว่ามันสิบ่เป็นจังซี่
โอ้ยเนื้อหมูหัน คอยคอยเบิ่งน้ำแข็งหัน
โอ้บ่พอแลแซงเลยหาน
พอ
เบิ่งน้ำแข็งหันบ่ผ่านแล้ว
เอาเฮ็ดสองสั้นเอาพอ
เพราะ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 
บ่พอ
เพราะว่าต่อออกไปอีกอะไร
เออ เอาเองได้
ใส่อาบกินเลย
คนจะจ่อยก็ยกไหลเนาะ
ก็แต่ใช่ข้างๆ
เนื้อหมูป่าเฮาที่แรกว่าสิ
ผ้าใหม่นี่แหละเป็น
เอาเมื่อแบบสดๆแต่ว่าน้ำแข็งเฮาบ่กุ
ตัวสาร ผ้าใบแป้เนาะ เออ
ก็เลยจำเป็นต้อง
แต่กดมันเงื่อนคือเพราะว่ากระสักก็ไม่สอดแหล้ว
เอาขึ้นหิ้งลนควัน
เออไม่เออ ไม่สอดมันบางๆฮะ
เออ
มาผ่าผ่าผ่าเป็นสี่เหลี่ยม
มาพาไปหลีกไปหลีกเขาคัดบัด
สิอึดบ่อยู่หัวผู้
แม่นผ่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ไม่อะนะฮะ
เฮ็ดไปต่อเนาะ
ใส่เกลือบ่เลยหม้อ
เออใช่แล้ว
ชูรสก็เป็นนัวก็ใส่อยู่บ่
เอาป่าว่ามันลก
บ่ใช่แต่อายิโนโมโตะ
น่ะมันลั่นขึ้น
นี่
มันเอือบจ้างได้นี่
เออก็เข้มมันสิกินได้เลย
จ้างแน่
เอาใส่สมันนัวหั่นตัว ถ้ากลัวเสียบยังเนาะกูสั่งกันมาเทียงเลยว่าเสีย
เอา
เป็นเพชร
ถือว่า
กินกุ้งแห้งแล้วก็มีเขาก็ว่า
เนื้อเฮากะเอาขึ้นแหงสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนี่ อู้พอดีช่องหีงเลย
อืม
นี่ มีแต่ตอนหมักใหญ่ก็ย้อนสิเฮ็ดตอนน้อยๆนี่แห้งขอย่านหิงนี่บ่พอ หิงนี่ โคน นี่คือชั้นมัน อืม
แรกหันจะมีบักนัดพอ ซอยบักนัดสิเนาะ
โอ้
นี่
เอาพี่ไอ้
คือส่วนน่ะแม่นกระดูกมันที่เฮาเอาขึ้นหิงขึ้น และส่วนนี้นี่มีแต่ซีนสองหิง
ว่า
งาม
ยำบ่ บ่ เอาผมก็ตกบาท
บาลาแลนมา ไปโทษตัง ไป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 ลัดไปลัดไปลัดว่ะ
นี่แหละ จะแม่นงามเนื้อหมูป่าน้ำหนักหาหกสิบกิโล พอดีเห็ดเนื้อแดดเดียวเนาะ คักได้นี่ไปทอดนี่โอ้ย เมื่อนี่เมียย่องอีกแล้วนี่ แม่นว่าผ้าทอง
บ่ให้ย่องนะ
ที่มันน้ำสดมันเก่าแล้วขอเลย
บ่ได้ขืนบ่ผู้มัน
บ่
เอาไผ่มาใส่ตัวนี้ซะนะ นี่เอาไผ่มาดังซะนี่
ต้องใส่กันโหลด
ดังตัวนี้
ยาวมาเลย
ว่าพี่เกี่ยวว่ากินเขาแล้วก็สิไป
ช่างผ่อนไทยคือขึ้นไป
อ่ะ หลังจากเฮาเอาเนื้อขึ้นหิงสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วทุกคน นายพรานเองก็สิขอโตวพักผ่อนสำหรับวิดีโอนี่ก็บ่มีหยังหลาย นายพรานก็สิขอปิดไว้เพียงเท่านี้พอกันในวิดีโอหน้าทุกคนบาย